จะใช้มีด แตะที่ก้อนเบาๆนะครับ นี่เสียงระเบิดนะครับ
มีวิธีการฟังเสียงแบบใด
นี่ตัวนี้ใส่สิบ่ แน่น
ฮะ
ใส่สิบ่แน่นนี่แบบนี้สิแน่น แตะปั๊บแตกปุ๊เลย นี่ถ้าเสียงแบบนี้
เป็นหยังแตะจังคือมันจังแตก
มันเด้งแห้ง
หืม
มันเด้งแห้งตัวนี้
เนื้อมันแน่นว่าเถาะ
แม่นเนื้อมันแน่นแห้งนี่ถ้าเอามีดจี้ตรงนี้ปุ๊บมันจะโป๊ะออกเลย
อืม อืม
นี่แบบนี้
คันเสียงจังซี่ล่ะ
แน่นเสียงแบบนี้สิแน่น
สิแน่น
แน่น
คัน
เปี้ยเลย
คันจังซี่คือบ่แน่น
แม่น
อ๋อ
เสียงมัน
หึ
เสียงมันเนี่ย
บ่
เออ
เดี๋ยวตัวนี้
ตัวนี้ก็แน่นอยู่
ตัวนี้ก็แน่น
แต่บ่100%
บ่100% อืมคันจังซี่นี่คือแน่น
นี่ถ้าแน่น100%นี่มันสิฟังเสียงมันจังซี่ นี่แหละแน่นแห้งตัวนี้
อ๋อตัวนี้สิแน่น
มีดจิ้มปั๊บนี่มันสิแตกปุ๊ออกเลย
อืมแต่ว่าคันตัวนี้นี่
นี่ บ่ตัวนี้บ่แตก
ตัวนี้บ่แน่น
แม่น
พิสูจน์ได้บ่ผมซื้อเลยสองหน่วยนี่
เฮ้ย
เอาพิสูจน์เบิ่งว่ามันสิเป็นจังว่าบ่
เสียงสิบ่ค่อยแน่นแห้ง
ใส่เอามาพะบ่เอามาเทียบกันเลยผมซื้อสองหน่วย เอาลองไฟเบิ่ง
เราต้องสั่งก่อน
ฮะ
สั่งก่อน
เออสั่งก่อนเอาสั่งก่อน
เพราะว่าขายเป็นกิโลจะเลยขายกิโล
เออเอา หน่วยจักโล
อันนี้4 โล
หึ
4 โล
เออ4 โล
4 โล
อ่า
ตัวนี้ถ้ามันบ่แน่นก็ขายราคาจังหนึ่ง
เกือบ4 โลก็4 โลแหละ
อ๋อ
ฮะ
3 โลครึ่ง
เออ 3 โลครึ่งเอา
3 โลก็4 โล3 โลครึ่งก็4 โล
อ่าเอาพิสูจน์พิสูจน์
พอดีอยู่ บ่แน่นสิพาตัวแน่นหรือบ่แน่นก่อน
เอาตัวใดก่อนก็ได้
นี่เด้อตัวนี้บ่ค่อยแน่น
ตัวนี้บ่ค่อยแน่นเนาะเสียงจังไดก็ขออีกทีหนึง
ปุ๊ปุ๊มันเสียง
เอาปูปู
แม่น
คันปูปูเสียงสิบ่แน่นครับ
แล้วเราแตะมันสิบ่ค่อยแตกดี แต่ก็พออันนั้นอยู่
อืม
ก็เพราะมันสิบ่แตก
อืม
แต่อันนี้มันสิบ่ค่อยแตก
อืม ครับ
แต่มันก็กรอบอยู่
อืม อืม
เนี่ยนะเห็นบ่นี่
อืมอ๋อ
แม่น
คือดังปูปูคือมันสิโบอยู่ข้างใน
แม่น นี่มันสิเป็น แต่ก็แซ่บคือกัน
อันนี้คือวิธีการเลือกแตงโมนะครับเด้อ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นสอนเองเลยนะครับคันดังจังไดก็
ป่องๆนี่ตัวนี้แน่น
คันป่องๆนี่แน่นก็คือสิเนื้อสิบ่มีแบบนี้
แม่น แม่น
อืม
นี่
อ่า
ตัวนี้มันสิกรอบคือกัน
ครับ
กรอบกัน
คันจิ้มมันสิเป็นจังได อ๋อมันสิแตกปุ๊จังซี่เลย
แม่น
อืม
มันสิแตกปุ๊ออกเลย
ครับ
นี่คือ
แบบนี้บ่มีโบแน่นอน
มันก็
อืม
โอ้โหให้มันแตก
ครับ
นี่กรอบ
อืม เออผมเพิ่งรู้เลยนี่
นี่เนื้อ
โอ้
นี่แดง
เนื้อมันสิต่างกัน
แม่น
นะครับ
เนื้อมันสีแดงดี
เนื้อมันสีแดงนะครับ ความโบนี่ก็
แม่นบ่มีแต่
สิว่ามีโบ
บ่มีโบเห็นบ่บ่มีคือจังซี่
คืออันนี้นี่คือมันสิมีโบ อันนี้คือวิธีการเลือกแตงโมเนาะ
แม่น แม่น
จริงๆหมองนี้มันบ่ได้ป้องได้เพียงแต่ว่ามันแตกออกเองมันก็เลยเป็นจังซี่
แม่น
คันเป็น คันผ่าแม่นบ่คันผ่าเนื้อมันก็สิเนียนคือกันเนาะพี่เนาะ
แม่น
อืม
ตัวนี้มันแตกโปะแตง นั่นเห็นบ่มันแตกกรอบเห็นบ่
อืมเนื้อมันแน่นเนาะ
แม่น มันสิต่างกันกับแตงธรรมดาเด้
ครับ
เห็นบ่เขาจะขายแพง
อ่า
เออ
วิธีการเลือกแตงโมนะครับ ต้องดังแป่งๆนะครับ
แต่บางเทื่อก็ ถ้า ป้องแบบเขาปลูกธรรมดานี่ก็อาจสิบ่สุก
อืม
แม่นคือแต่เราปลูกจังซี่นี่มันสิ คือ ถ้าเราประกันน่ะ
อันนี้ปลูกแบบไหน
ปลูกลอยฟ้านะ
ฮะ
ปลูกแบบลอยฟ้า
ปลูกแบบลอยฟ้า
แม่น
โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อยได้บ่ครับ
ได้
โอเคครับ
เป็นจังได๋รสชาติ
หวาน
มันสิละไมในลิ้น
แม่นหวานแซ่บ
มันบ่กระด้าง
หวานที่ลิ้นอ่ะ
แม่น
มันหวานที่ลิ้นเลย อืม
มันสิบ่เป็นกระด้างกระด้าง
แม่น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 
เนื้อมันสิเนียนกว่ากัน
อืม
เพราะว่าแสงมันลงแค่
อืม
UV 7เอง
อืม
แสงมัน
หวานหวานละมุนลิ้นหวานติดลิ้น
แม่น
อืม นี่นะครับบักแตงโมลอยฟ้า บักแตงโมนี่มีพันธุ์บ่
นี่ครับตัวนี้ซอนญ่า
ฮะ
พันธุ์ซอนญ่าตัวนี้
พันธุ์ซอนญ่า
แม่น
พันธุ์นี้
แตงโมที่ดีที่สุดสำหรับยุคนี้ล่ะ
อ๋อบักแตงโมมีจักพันธุ์
ร้อยห้า
หืม
พันหลาย
หลาย
เป็นร้อยๆสายพันธุ์พุ่นล่ะ
แล้วที่เขานิยมปลูก
เนี่ยเขาจะปลูกซอนญ่า
ที่สุดตอนนี้ คือซอนญ่า
กับพวก
อืม
หยัง กินนารี กินนารีกับเนื้อบ่เนียนจังซี่
อืม อันนี้สิเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุด
แม่น
คือซอนญ่า
แม่น
คนนิยมปลูกหลายที่สุด
แม่น แล้วคนกินดีมันสิหอมๆถ้าเราพาไว้จังซี่จักชั่วโมงหนึ่งนี่มันสิออกกลิ่นหอม
อืม อ๋อ อืม อืม
ครับ
แล้วแพงที่สุดนำบ่
แม่น
โลจักบาทครับ
ขายโล40แม่น
อันนี้คือโลละ40 บาท
แม่นลอยฟ้า
อืม
ถ้าปลูกธรรมดาก็ขายเป็นหน่วย
ครับ อืม
ตัวนี้เพราะว่าเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษตัวนี้
อ่า
เราต้องดูแลตั้งแต่ปลูกจนเก็บ
ครับ อันนี้ก็คือ อิหยังก็ซอนญ่าแตงโมซอนญ่า
แม่น
โดยที่มีวิธีการปลูกก็คือปลูกแบบลอยฟ้า
ลอยฟ้า ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักแตงโมลอยฟ้ากันครับ
ครับ
หวานติดลิ้นอ่ะ
เออ